หลังจากที่เราได้เรียนรู้นะคะ การส่งเสริมพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ไปแล้วนะคะ บทที่ 2 จะกล่าวถึงการใช้ทักษะชีวิตประจำวันของเด็กออทิสติกค่ะ ทักษะการใช้ชีวิตประจำวันของเด็กออทิสติกนะคะ ก็จะเหมือนกับเด็กปกติทั่วไปค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ตื่นนอน จนถึงเข้านอนอย่างเช่น ตื่นขึ้นมาก็ต้องเก็บที่นอนนะคะ ล้างหน้า แปรงฟัน ทานข้าว แต่งตัวไปโรงเรียน หลังจากนั้นก็ร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง เข้าแถวชั้นเรียน แล้วก็เรียนหนังสือกับเพื่อนๆนะคะ จนถึงเวลาเลิกเรียนแล้วก็กลับบ้าน หลังจากนั้นพอกลับบ้านไปก็ทำกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครอง จนถึงเวลาเข้านอนค่ะ แล้วในโรงเรียนคุณครูมีการฝึกทักษะการใช้ชีวิตประจำวันให้กับเด็กๆอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ส่วนทักษะการใช้ชีวิตประจำวันของเด็กออทิสติกนะครับ นักเรียนในชั้นเรียนพิเศษของเรานะครับ จะมีตารางสอนที่ ให้นักเรียนเรียนรู้ทักษะการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น การถอดรองเท้า การใส่รองเท้านะครับ การวางรองเท้านะครับ และการใส่เสื้อผ้า การใส่กางเกง การเข้าห้องน้ำนะครับ กิจวัตรประจำวันของนักเรียนนะครับ ภายใน 1 วันนะครับ ตั้งแต่เข้าเรียนจนถึงเลิกเรียนนะครับ เราก็จะมีกิจกรรมประจำวันนะครับ ดังนี้นะครับ 1. การเข้าแถวหน้าชั้นเรียนนะครับ 2. การฝึกพัฒนาการตามทักษะนะครับ 3. การรับประทานอาหารกลางวันนะครับ 4. การให้นักเรียนแปรงฟันหลังรับประทานอาหารนะครับ 5. นำนักเรียนไปห้องเรียนปกติเรียนร่วมเป็นบางเวลานะครับ 6. นักเรียนก็จะได้พัก ดื่มนมกินของว่างนะครับ 7 นะครับนะก็จะเตรียมตัวกลับบ้านนะครับผู้ปกครองก็จะมารับนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูเด็กๆทำกิจกรรมกันนะครับ กิจวัตรประจำวันของเด็กออทิสติกนะครับ โรงเรียนของเรานะครับได้มีการส่งต่อนะครับ สมุดบันทึก บ้านและโรงเรียนนะครับ บ้านและระหว่างโรงเรียนนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับสำหรับผู้ปกครองนะครับ ทราบเกี่ยวกับการเรียนรู้ ทุกกลุ่มสาระนะครับนะส่วนใหญ่ก็จะเป็น สาระหลักๆนะครับ ก็จะเป็นภาษาไทยกับคณิตนะครับ ทุกครั้งนะครับ เมื่อที่เราจดบันทึกนะครับ ในสมุดบันทึกนะครับ แล้วก็ผู้ปกครองก็จะได้เรียนรู้ไปกับเราด้วยนะครับ
เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมที่โรงเรียนแล้วนะคะ กลับบ้านไปผู้ปกครองก็จะต้องมีส่วนช่วยเหลือในการดูแลเด็กด้วยนะคะ เนื่องจากการสอนเด็กออทิสติกให้รู้จักช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวัน เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะจะช่วยพัฒนาให้เด็กเหล่านี้สามารถใช้ชีวิตได้เกือบปกติเหมือนกับเด็กทั่วๆไปนะคะ โดยเราจะเริ่มจากเรื่องพื้นฐานอย่างเช่น การทานอาหารได้เองโดยไม่ต้องมีคนป้อน ฝึกการขับถ่ายให้เป็นเวลา หรือรู้จักแสดงความต้องการเมื่อต้องการเข้าห้องน้ำ ฝึกให้เก็บของเล่นเข้าที่ เมื่อเขาทำได้นะคะ ก็ให้ชมเชย ปรบมือหรือว่ากอดแล้วก็ให้รางวัลนะคะ เพื่อให้เด็กเหล่านี้เกิดความภูมิใจและอยากทำอีกในครั้งต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรจัดตารางเวลาและรูปแบบในการดำเนินชีวิตประจำวันที่ชัดเจนสม่ำเสมอ อย่างเช่น เวลาตื่นนอน เวลาเข้านอน เวลาทานอาหาร เวลาไปโรงเรียนเป็นต้นนะคะ เพื่อให้ลูกรู้สึกว่ามั่นคงปลอดภัย แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ควรเผื่อกรณีฉุกเฉินไว้ด้วยนะคะ หากมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นค่ะ